เอาคุณฝนเป็นไงบ้างช่วงนี้งานเยอะไหม
สบายดีงานก็ค่อนข้างจะเยอะอะ
อือฮึ
แล้วคุณมุกอะ
ก็ดีอยู่แต่งานเยอะหน่อย
อืม
วันนี้อะเราอะจะมาหารือกันเกี่ยวกับ ความท้าทายของการพัฒนาชุมชนของเราในปีหน้า โดยเราอะจะมองไปข้างหน้านะแล้วก็เราอะจะต้องทำให้ชุมชนของเราเป็นที่ที่ประชาชนทุกคนอะอยู่กันด้วยมีความสุข
เราต้องคำนึงถึงความต้องการของประชาชนเป็นหลักแล้วก็การทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนก็เป็นสิ่งสำคัญและที่สำคัญก็คือเราต้องรับฟังความเห็นของประชาชนและให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
ใช่ค่ะแล้วก็เราอะก็จะทำให้ชุมชนของเราเป็นที่ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงบริการได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นที่ที่ ทุกคนมีโอกาสจะได้รับด้วยค่ะ
ฉันก็เชื่อว่าเราสามารถทำได้แน่นอน
ใช่ค่ะดิฉันก็เชื่อว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ
ท่านนายกคะฉันอยากจะพูดถึงในเรื่องของไฟฟ้าที่ในหมู่บ้านของเราค่ะ เพราะว่าในบริเวณถนนในหมู่บ้านของเราเนี่ยยังมีไฟฟ้าเข้าถึงยังไม่มากพอ ซึ่งมันอันตรายต่อชาวบ้านที่สัญจรในบริเวณนั้นในตอนกลางคืนแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นด้วยค่ะ
ค่ะดิฉันเข้าใจค่ะว่าความปลอดภัยของ คนทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญ และฉันก็ทราบว่าพื้นที่บางพื้นที่ในชุมชนของเรามีไฟฟ้าที่เข้าถึงที่ไม่เพียงพอ ตอนนี้เราก็ได้พิจารณาโครงการ ไฟฟ้าส่องสว่างแบบกิ่งเดี่ยวค่ะเพื่อจะนำไปติดในจุดที่สำคัญ
ฉันก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ในบางพื้นที่ที่ห่างไกลไฟฟ้าเข้าถึงยากมาก จะมีการช่วยเหลือในส่วนนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ถนนเส้นที่ดิฉันใช้เดินทางทุกวันนะคะยังไม่มีไฟเลย ถ้าสมมติมีการติดตั้งไฟเพิ่มเติมก็อาจจะช่วยลดอุบัติเหตุและอาชญากรรมได้นะคะ
ขอบคุณสำหรับความเห็นค่ะ ทางเทศบาลได้วางแผนจัดงบประมาณเพื่อติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างกับพื้นที่ที่ขาดแคลน โดยเริ่มจากพื้นที่ที่เร่งด่วนก่อนและจะ ประชุมเพิ่มเติมเพื่อจัดลำดับความสำคัญค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่ฟังเสียงของพวกเราพวกเราก็แค่หวังว่าพวกเราจะได้เห็นการพัฒนาที่ทำให้ชุมชนของเราปลอดภัยแล้วก็ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะดิฉันก็จะเริ่มพิจารณาโครงการโดยเร็วค่ะแล้วก็จะเริ่มโครงการนี้ให้ดีที่สุดค่ะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
ท่านนายกคะ โครงการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างแบบกิ่งเดี่ยวในชุมชนอาจต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก เราควรพิจารณาแนวทางที่ประหยัดและคุ้มค่ากว่านี้ เช่นการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ
เป็นข้อเสนอที่ดีค่ะการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ไม่เพียงจะช่วยลดค่าไฟฟ้าในระยะยาวแต่ยังคงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดิฉันจะศึกษากับทีมงานเพื่อหาความเป็นไปได้เพิ่มเติมค่ะ
ดิฉันเห็นด้วยค่ะ แต่ถ้าเราสามารถร่วมมือกับภาคเอกชนหรือว่าขอทุนสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆ ก็น่าจะช่วยลดภาระด้านงบประมาณของทางเทศบาลได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ดิฉันจะเริ่มประสานภาคส่วนต่างๆ เพื่อขอเงินทุนสนับสนุนเพิ่มเติม เพื่อจัดตั้งโครงการนี้และเพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะ
ถ้าเราสามารถจัดการเรื่องนี้ได้สำเร็จ นอกจากจะเพิ่มความปลอดภัย ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกความคิดเห็นนะคะดิฉันจะเริ่มดำเนินโครงการนี้ให้เร็วที่สุดค่ะและมั่นใจว่าเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนให้กับชุมชนค่ะ
ท่านนายกคะ ในโครงการพัฒนาถนนในพื้นที่บางแห่งตอนนี้เกิดปัญหาค่ะ เนื่องจากขาดการสื่อสารระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขค่ะเราจะต้องสร้างช่องทางการสื่อสารที่ดีกับประชาชนและทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความโปร่งใสในการดำเนินการค่ะ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันอยากจะเสนอให้มีการจัดประชุมหรือว่าเวทีเสวนาระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่อย่างสม่ำเสมอนะคะ เนื่องจากทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันและก็ขาดความขัดแย้งค่ะ
เป็นความคิดที่ดีมากค่ะ การเปิดเวทีพูดคุยระหว่างประชาชนจะช่วยสร้างความไว้วางใจและการมีส่วนร่วมของประชาชน ดิฉันจะนำแนวคิดนี้ไปวางแผนและดำเนินการทันทีค่ะ
และถ้าจะให้ดีควรจะมีช่องทางออนไลน์ค่ะ เพื่อแจ้งข่าวสารหรือข้อเสนอแนะ เนื่องจากบางคนอาจไม่สะดวกมาประชุม
ขอบคุณมากนะคะดิฉันจะผลักดันให้มีเว็บไซต์ของทางเทศบาลค่ะเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลและแสดงความคิดเห็นได้อย่างสะดวกค่ะ
ท่านนายกคะ ถ้าทางเทศบาลเนี่ยมีแผนพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้น และเด็กๆอย่างพวกเราเนี่ยนะคะจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างล่ะคะ
สิ่งที่เราต้องทำคือการพัฒนาการศึกษาและให้โอกาสการฝึกทักษะให้กับเยาวชนเราจะทำให้โรงเรียนที่ในพื้นที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีขึ้นและส่งเสริมการเรียนรู้ให้ทุกคนค่ะ
แล้วเด็กๆอย่างพวกถ้าเด็กๆอยากมีกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะนอกชั้นเรียนอย่างเช่นกีฬาหรือการเรียนรู้ทักษะด้านเทคโนโลยีเนี่ยพอจะมีโครงการนี้บ้างไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ เราวางแผนที่จะจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนเพิ่มเติม เช่น การสนับสนุนการสร้างสนามกีฬา ศูนย์การเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี และค่ายฝึกทักษะในหลากหลายด้าน เราอยากให้เด็กๆเติบโตอย่างรอบคอบค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้พวกเราก็อยากมีส่วนร่วมด้วยนะคะ เช่น ช่วยดูแลกิจกรรม และเสนอแนวคิดต่างๆค่ะ
ยินดีมากค่ะ การมีส่วนร่วมของทุกคนจะช่วยทำให้โครงการเหล่านี้ประสบความสำเร็จ ดิฉันจะตั้งทีมงานกับชุมชนเพื่อวางแผนกิจกรรมที่เหมาะสมและตอบโจทย์ต่อความต้องการค่ะ
วันนี้เราได้ยินเสียงของประชาชนทุกคนและทุกฝ่ายในชุมชน แต่เราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถตอบโจทย์ทุกคนได้ในทันที แต่ดิฉันขอสัญญาว่าเราจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างเทศบาลในอุดมคติ เพื่อที่จะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนา
ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของผู้นำอย่างเดียว หรือเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เป็นความร่วมมือของประชาชนทุกคน
เราเห็นถึงความตั้งใจของผู้นำและความพยายามในการพัฒนา เราจะช่วยกันทำให้ชุมชนของเราดีขึ้น
ค่ะดิฉันดีใจนะคะที่ได้เห็นผู้นำที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนแล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาดิฉันเชื่อว่าถ้าหากพวกเราทุกคนเนี่ยทุกฝ่ายร่วมมือกันเราจะสามารถพัฒนาชุมชนหรือว่าเทศบาลของเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นได้อีกค่ะ
ดิฉันเห็นด้วยค่ะ การทำงานร่วมกันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ถ้าทุกคนในชุมชนสามารถแบ่งปันไอเดียและช่วยกันผลักดันโครงการต่างๆ ผลลัพธ์ที่ได้จะตอบโจทย์พวกเราทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันขอย้ำว่าครั้งนี้เป็นความสำเร็จของชุมชน ขึ้นอยู่กับพลังความร่วมมือของทุกคน เราจะต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกันและไม่ทิ้งใครไว้ด้านหลังค่ะ
พวกเราจะช่วยกันสนับสนุนและติดตามความคืบหน้าของโครงการต่างๆ ให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ค่ะ เราหวังว่าชุมชนของเราจะพัฒนาขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกความคิดเห็นคือแรงผลักดันของเรา เราเชื่อว่าถ้าทุกคนร่วมมือกัน ความฝันของเราที่ได้เห็นชุมชนเข้มแข็งและพัฒนาต่อไปค่ะ
ดิฉันอาจจะไม่ได้ทำทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบในตอนนี้ แต่ดิฉันจะทำให้เทศบาลนี้เป็นที่ที่คนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน
ก็เพราะว่านี่คือการเริ่มต้นของการสร้างชุมชนในอุดมคติ ที่ทุกคนมีส่วนร่วมและได้รับประโยชน์ร่วมกันค่ะ
ค่ะพวกเราขอขอบคุณท่านนายกแล้วก็ทุกคนที่มีส่วนร่วมนะคะในการพัฒนาชุมชนนี้ให้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็เราดิฉันเชื่อว่าถ้าหากทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันต่อไปเราจะสร้างอนาคตที่ดีกว่านี้ให้กับชุมชนได้ค่ะ
ใช่ค่ะ นี้อาจเป็นเพียงก้าวแรก แต่เป็นก้าวที่สำคัญ ถ้าเราสามารถรักษาความสามัคคีนี้ไว้ได้ ทุกสิ่งที่เราฝันก็ไม่ไกลเกินเอื้อม
ขอบคุณสำหรับกำลังใจและความร่วมมือของทุกคนค่ะ ดิฉันเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงที่ดีจะเกิดขึ้นได้จริง ถ้าพวกเราไม่หยุดทำงานร่วมกัน
งั้นพวกเราจะช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้ทุกโครงการที่ตั้งไว้สำเร็จลุล่วงค่ะ เพราะว่าชุมชนนี้เป็นของพวกเราทุกคนค่ะ
วันนี้ขอจบการประชุมเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆ